เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมจะขออนุญาตหารือในส่วนที่เป็นกระบวนการภายในสภาแต่ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาสำคัญของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนั่นก็คือกระบวนการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับตามมติครม.ตามปฏิทินงบประมาณนี่คิดว่าน่าจะผ่านมติครม.วันที่ สิบหก ธันวาคมซึ่งก็จะติดปีใหม่นะเปิดมาถึงปุ๊บงบเข้าสภาวาระหนึ่งในวันที่สามมกราคมเลยจากการที่ผมได้หารือร่วมกับเพื่อนสมาชิกนะครับหลายๆพรรครวมถึงเจ้าหน้าที่สภาอย่างเช่นสำนักงานงบประมาณของรัฐสภาหรือ พี บี โอ เจ้าหน้าที่ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันทุกคนครับท่านประธานว่าทำงานไม่ทันจริงๆนะครับเพราะติดปีใหม่เปิดมางบเข้าวาระหนึ่งเลย ก็อยากจะขอรือหารือท่านประธานครับดังนี้ครับข้อที่หนึ่งครับอยากให้ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับพิจารณาเลื่อนการพิจารณางบประมาณวาระหนึ่งออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์เป็นวันที่สิบมกราคมดังแนวทางที่อดีตท่านประธานชวนหลีกภัยนะครับได้ดำเนินมาหลายๆปีงบประมาณเพื่อให้เวลาเพื่อนสมาชิกและเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับได้วิเคราะห์งบประมาณได้อย่างถ้วนถี่และก็อยากจะเน้นย้ำเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับว่าการเลื่อนงบประมาณวาระหนึ่งออกไปหนึ่งสัปดาห์นี้จะไม่เป็นการทำให้งบประมาณปีหกเจ็ดมีผลบังคับใช้ล่าช้าออกไปเพราะเรายังคงยืนหลักว่าวาระสองและวาระสามยังยืนหยัดตามกำหนดการดังเดิมได้นะครับเราสามารถบริหารจัดการกันได้อีกหนึ่งข้อครับท่านประธานเนื่องด้วยเวลาที่กระชั้นชิดครับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานี้กรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามงบประมาณได้ทำหนังสือเรียกขอข้อมูลคำของงบประมาณออกไปยังหลายร้อยหน่วยรับงบประมาณซึ่งในปัจจุบันเราได้รับคำของงบประมาณห้าล้านล้านกว่าบาทนี้จากยี่สิบกระทรวงครบแล้วแต่ยังขาดหลายหน่วยรับงบประมาณครับที่เป็นหน่วยรับงบตรงอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและองค์กรอิสระและหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญครับอยากจะให้ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรช่วยทำหนังสือเร่งรัดอ้างถึงหนังสือที่กรรมาธิการได้ทำคำขอไปยังทุกหน่วยรับงบประมาณให้นำส่งข้อมูลกลับมาด้วยครับขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมศิรสิทธิ์ สงนุ้ยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสามพรรคก้าวไกลขอสไลด์ด้วยครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวนสามเรื่องครับเรื่องแรกขอให้กระทรวงคมนาคมพิจารณางบประมาณก่อสร้างเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในจุดกมสี่สิบสามบวกศูนย์ศูนย์ศูนย์ถึงกมสี่สิบสี่บวกสามศูนย์ศูนย์บริเวณคลังสินค้า ซี พี ถึงโรงงานไทยยูเนียนระยะทางประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรในตำบลบางโทรัฐเพราะจุดนี้เป็นแหล่งชุมชนนะครับแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดสมุทรสาครที่ได้รับผลกระทบทุกปี สไลด์ถัดไปครับ และที่สองผมต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัด ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้มีการตรวจสอบโรงงานหล่อหลอมอย่างเข้มข้นตามที่ผมได้หารือไปเมื่อสมัยประชุมที่แล้วจึงมีข้อเสนอแนวทางแก้ไขต่อเนื่องอีกสามประเด็นครับ ประเด็นที่หนึ่งออกใบประกาศ ระงับการออกใบอนุญาตโรงงานประเภทหล่อหลอมเพิ่มหรือพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปสองปูพรมตรวจโรงงานประเภทหล่อหลอมในตำบลบ้านเกาะตำบลนาโคกตำบลบางน้ำจืดสามขอให้สาธารณสุขตรวจสุขภาพประชาชนโดยรอบบริเวณที่ได้รับผลกระทบและตรวจสารตกค้างในพื้นที่ สามครับนอกจากจังหวัดสมุทรสาครจะต้องเจอกับมลภาวะที่เป็นพิษแล้วยังต้องเจอกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในขณะนี้ที่เกินค่ามาตรฐานในหลายๆจังหวัดซึ่งอาจก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ที่มีผลกระทบต่อหัวใจและปอดจึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้เร่งแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจังและจริงใจเพื่อคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมฉัตรสุภัทรวณิชผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขตหนึ่งนายโมพรรคก้าวไกลผมขอหารือกับท่านประธานคือเรื่องท่าอากาศยานหนองเต็งหรือท่าอากาศยานนครราชสีมาครับท่าอากาศยานแห่งนี้ได้เปิดรับใช้คนโคราชมา ยี่สิบ กว่าปีแต่ ก็พบปัญหาต่างๆมากมายมีสายการบินน้อยสายการบินใหญ่สลับสับเปลี่ยนกันมาลงลงแล้วไม่เกิน สองถึงสาม เดือนก็เจ๊งล่าถอยกันไป ยี่สิบ ปีมานี้ ชาวโคราชประสบปัญหาในการเดินทางทางเครื่องบินมากเพราะว่าปัจจุบันไม่มีสายการบินใดๆอยากจะมาลงเลยครับในอดีตก่อนที่เราจะใช้สนามบินหนองเต็งเราเคยใช้สนามบินของกองบินหนึ่งวันนี้จึงเป็นเหตุให้กับผมเป็นปากเป็นเสียงคนโคราช หารือผ่านท่านประธานไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้โปรดหารือกับกองทัพอากาศพิจารณาใช้สนามบินกองบินหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วสนามบินในจังหวัดต่างๆก็ทราบดีว่ามีหลายจังหวัดใช้สนามบินของกองบินในอดีตโคราชก็ใช้สนามบินกองบินหนึ่งครับจึงอยากจะให้พิจารณาเรื่องนี้แล้วก็ ที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดหลายท่านนายกเทศมนตรีหลายคนตลอดจนสมาคมต่างๆในนครราชสีมาไม่ว่าจะเป็นหอการค้าสภาอุตสาหกรรมสภา อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตลอดจนหน่วยงานต่างๆทุกคนออกมาเรียกร้องครั้งแล้วครั้งเล่าเราอยากจะให้ เปิดสนามบินที่กองบินหนึ่งเป็นสนามบินพาณิชย์ซึ่งจะสามารถรองรับการเดินทางได้ดีกว่าสนามบินหนองเต็งซึ่งอยู่ห่างไปจากตัวเมืองต้องเดินทางกลับเข้าเมืองมา สี่สิบ นาทีถึงเกือบหนึ่งชั่วโมงและขอให้ ส่งเรื่องนี้หารือไปยังกรรมาธิการทหารเพื่อที่จะสอบถามว่าเหตุผลอันใดที่ไม่พิจารณาเปิดพื้นที่กองบินหนึ่งขอบคุณท่านประธานครับ